ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่สิบหกนะครับ เข้าสู่สายจากทางหาดใหญ่ไปทางชุมพรนะ ของชุมเลย กำลังเคลื่อนมานะอย่างช้าๆนะไม่ยาวนะ ค่อยๆไหลมานะครับ ภาพภาพอาจจะสั่นนะครับ นะครับสตอมนะ ต้อมจอมเก๋นะครับ ทำขบวนรถท้องถิ่นนะ ติดใจท้องถิ่นนะเราต้องทำรถท้องถิ่นหลายขบวนเลยนะนะ มาแล้วครับ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
สี่หนึ่งสามเก้าโอ้โห ได้บอกว่าเราลมดูด้วย